ทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ที่มีสารอาหารอัดแน่น เมื่อคุณทานเข้าไป ร่างกายจะเริ่มกระบวนการย่อย สารอาหารระดับไมโคร ทั้งโฟเลต โพแทสเซียม และกำมะถัน จะถูกดูดซึมผ่านลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วทันที น้ำตาลธรรมชาติและวิตามินบีในทุเรียน ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ให้คุณรู้สึกตื่นตัวและมีพลัง และด้วยโพแทสเซียมที่สูง จึงช่วยบำรุงกล้ามเนื้อและรักษาสมดุลของของเหลวในร่างกายได้เป็นอย่างดี แต่ต้องระวัง ทุเรียนเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อน หากทานมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการร้อนใน หรือระคายเคืองกระเพาะได้ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ต้องระวังระดับน้ำตาลในเลือดที่อาจพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากการทานในปริมาณที่มากเกินไป ทานแต่พอดีเพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดจากราชาแห่งผลไม้นี้
คลิปทั้งหมดนี้สร้างขึ้นจาก AI และก็สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ส่วนในคลิปออกเชิงความรู้เกี่ยวกับการกินทุเรียน ก็ไม่มีที่อ้างอิง เพราะว่าให้ AI เขียนให้ แล้วก็เอามาเจนทำเป็นคลิปออกมาให้ชมนี่แหละ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงจากคลิปนี้นะครับ